สวัสดีครับผมมา มาเบิ่งกัน เราแก้มันเรียกหมูครับผม ยินดีต้อนรับเข้าช่อง YouTube อนุศักดิ์ แสนดีเราไปเนาะเราแก้มันคัดหมูครับผม เราปั้นมันคัดหมูเอา เรียกเอาตัวโตมงามเลย
也吃不要啊！也吃不要啊！
瘦一点的，
他瘦一点
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
嗯，给他不要喂了。
我一斤，
一只今天十一，十สิบตัว
สิบตัว
สาถีกันเลย วะ
นะ
ข้อนี้สี่ ข้อนี้ห้าตัว หกตัว นี่จะงามๆพี่น้องงามๆครับผม ไปเรียกเขาเจ้าของได้
อุ้ย 我不要喂了。啊，一点点，
งามเลยเนาะ นี่คาดหมู สิบตัวครับมาเนี่ยมาเนี่ยสิบตัว ขายคือเรา
โอ้ย那个那个拜拜
拜拜，
六六。
ก็กระดาษมานั่งของพวกพี่ก่อน
กระดาษมาได้ไหม ไปครับผมไปเอาข้อคุณก่อนข้อนี้หาตัว ข้อนี้หาตัว ไปไปเอาข้อคุณเลยเอาตัวยังไงเราจะไปเข้าใจไปไหว ครับผม กันหมูไว้เขาเลยพี่น้องไอ้จันทร์ถึงเสาร์ทุก เสาร์อาทิตย์บริขายครับผม เอามาเบิ่ง ว่ามันจะเอาข้อไหนอีก งาม หกตัวแล้ววะ ข้อกันหา เจ็ด เอาสิบ ตัวไงมันจะไปไวเจ้
เนี่ยอันนี้ นี่
งาม การคัดหมูขายครับผม แปด
ห้าคนเลยนะ
เก้า สิบ โอ้ ไป ไปครับผมพอกันคลิปหน้าไม่ต้องไปแล้วไปไปไป ไปแล้วพี่น้องไปแล้วกันหมูนะครับผม
ทุกคนอะไรต้น
อยู่บนหา
มีสี่
อืม
เก้า
แล้วจะใส่อีกตัวหนึ่ง
ไป ไปไปพี่น้องพรคลิปหน้าผม สวัสดีครับ นี่ครับกันออกมาแล้วพี่น้อง กันออกมาเก้าตัวแล้วครับเลขตัวหนึ่งพี่น้องนะ กำลังมา รอให้ทีมงานเอาออกมาครับผมเนี่ย ที่เก่าละโอ้ไปแล้วคุณ ไปชุดแล้ว เดี๋ยวตัวนึงครับตัวใต้ตัวที่สิบ หน่วยกันกับกันเนี่ย สิออกยากวะเบิ่งเอาไปหน่อย ไหนเป็นไหน กันยากเลยเห็นว่าก็ได้ ยาก <laughs> กันยากแต่พี่น้องกันยากครับจุ เรื่องเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา มาแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป
ไป ไปแล้วครับผม พอปะ ไปไปฟ้าไปฟ้าไปประตูมันไปหมดแล้ว ครับผม ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กันหมูขายก็ขมอง ขายจันทร์ถึงศุกร์ครับผม เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ขาย เอ้ ไป พารับชมกัน เอ้ย สิบตัวครับรอบนี้เจ้าเนี่ยเอาสิบตัว อาทิตย์ละประมาณเศร้ากลัวครับผม เศร้าสามสิบเนี่ยแหละตามลูกค้าเป็นสั่ง นี่แหละพี่น้อง จะใส่งามผม สองหกสองแปดสามร้อยก็ว่ากันไปครับผม ประมาณนี้ครับผมเนี่ย งามอยู่ ไปไป ไป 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 ใส่กระดานกันนะพี่น้องใส่กระดานกันครับผมไปไป ไปพบกันที่หน้าผมสวัสดีครับ